ได้พลังแล้วครับผม พลังใบครับ โอ้โห โอ้โห กัดเลย ช่อนแน่นอนครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับนาเทิงนะครับทริปนี้ผมมาอยู่ที่ หนองหลวงจังหวัดเชียงรายครับผมนะก็ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผมนะ จะมาลองตามหาชะโดกระสูบดูครับนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับไม่ได้ มานานเลยนะครับผมนะก็โอ้ ทุกครั้งจะ เล่นฝั่งโน้นนะครับผมนะวันนี้ก็ลอง ลองหา ที่ลงมันลงได้ตรงนี้นะครับง่ายที่สุดละนะก็เลย จัดเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับลงง่ายนะครับผมเป็น หมายที่กว้างใหญ่นะครับผมหาตัวยากมากนะครับผมนะก็ นักตกปลาไม่รู้ไปแถวไหนกันนะครับช่วยแนะนำมาได้นะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้นะเทิงก็โอ้โหหาหมายตกปลายากมากนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีคลิปปลาช่อนนะครับผมนะถ้าอยากจะมีคลิปลงก็ส่วนใหญ่ก็จะไปหาตีปลาช่อนนะรับรองไม่พลาดนะไม่มีพลาดเลยอ่ะนะมี ลงให้ มีลงคลิปตลอดเลยนะครับผมปลาช่อนนะ เลยทริปนี้ก็เลยโอ้เริ่มเบื่อละปลาช่อนเลยมาจัดทริป ไกลๆบ้างนะครับผมนะ ใกล้บ้านอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือหนองหลวงแห่งนี้นะครับผมนะก็จะมีปลาชะโดปลาช่อนปลากระสูบนะก็ ที่จะ ออกมาล่าเหยื่อปลอมของเราจะมากัดเหยื่อปลอมของเรานะก็มี <laughs> พวกนี้แหละนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าทริปนี้นะทึงนะครับผม จะรอดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ จะอยู่ถึงเย็นเลยนะครับผม ตามหาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับผมว่าทริปนี้นะเทิงนะครับผมจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับผม ติดตามชมครับ อืม เฮ้ยกัดไม่โดนครับผม กัดต้องสองครั้งนะกัดไม่โดนเนี่ย ไม่เอาละ กัดนะเนี่ย อืม กัดไม่โดน อะไรกันวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ทริปนี้ก็มาตามหากระสูบนะครับผมนะ ไม่เจอ เจอปลา ปลาเข็มนะครับผมโอ้โห ไม่อยากจับเพราะว่ามันมีกลิ่นคาวมากนะครับผมนะ โอเคโอ้โห ไปละโอ้โห ครับ ท่านผู้ชมครับผมนะ ช่วงนี้โอ้ แห้วครับผมนะสองวันแล้วนะครับที่แห้วครับผมนะก็ วันนี้อีกวันหนึ่งยังไม่รอดเลยนะครับผมนะ ช่วงเช้าก็ไปทริปกระสูบทีหนึ่งละนะ ก็แห้วนะครับผมยังเหลือ อีกทริปหนึ่งนะครับผม กันแห้วแก้แห้วด้วยทริปปลาช่อนแล้วกันนะครับผมช่วง ช่วงบ่ายๆนะครับเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับผมนะ ก็โอ้โห ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะแต่เราจะต้องนี่เลยนะครับผม เติมพลังนะครับผมนะ พลังใบนะครับ พลังใบนะครับด้วยน้ำสมุนไพรนะครับผมนะ ขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี นะครับที่แนะนำมานะครับผมนะก็ นะหลังจากแห้วนะครับผมก็ไม่อยาก ไม่มีแรงเลยนะครับที่จะ เอ่อออกทริปนะครับผม <laughs> นะ ก็จะต้องจัดสักนิดนึงนะ เพิ่มความดีดนะครับผมเพื่อจะมีแรงที่จะตีปลานะครับผมนะ กันแห้วนะโอ้โห ล่อสะบดขวดเลยนะครับผมนะ มาดูนาทีสุดท้ายว่าน้าTHOENGจะรอดหรือเปล่านะครับผม ได้พลังแล้วครับผมพลังใบครับ น้ำสมุนไพรนะครับผม ยอดฮิตของคนไทยนะครับผมมาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าทริปนี้ น้าTHOENGจะรอดหรือเปล่านะครับหลังจากที่แห้วมาสองวันแล้วนะ นะ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ นะช่วงสุดท้ายด้วยนะครับผมนะต้องมาลุ้นดูครับผมโอเคไปลุยโอ้โหกัดเลย ช่อนแน่นอนครับผม อือหือ กัดอีกแล้ว ส่งยาวๆหน่อยแล้วกัน อยู่ ไซส์ใหญ่เลยครับผม นี่ นี่ครับ รอดเลย ไซส์ใหญ่กระโดดเลยครับผมนะ กัดสองครั้งนะครับผม นี่ ไซส์ใหญ่ น่าจะมีไซส์โลนะครับผมนะ นะโอเค เนื่องจากตัวนี้นะครับเอ่อเป็นปลาลูกคอกนะครับผมกำลังเลี้ยงลูกคอกอยู่นะครับผมตัวนี้ผมก็จะปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกของมันนะครับผมนะ โอเคสุดยอดครับไซส์สวยเลย นะ นี่ โหด ประมาณ แปดขีดนะครับผมแปดเก้าขีดครับผมไม่ถึงโลนะครับผมตัวนี้นะ นะ กัดอยู่สองครั้งนะครับ เหยื่อสลาตันนะครับผมนะโอเค ตัวนี้เข้า มุมครับผมมุม มุมแก้มนะครับผมส่งยาวนิดนึงนะครับผมนะ ตัวนี้นะเดี๋ยว ขออนุญาตโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเอาออกครับผม โอ้โหลึกเลยเว้ย ลึกครับผม ลึกลึกลึก โอเค เรียบร้อย นี่ครับลูกของมันนะ โอเคตัวนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันนะครับผม ไปละ ฮู้สุดยอดไป เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะครับผมนะ แปลกเหมือนกันอากาศ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม หาตัวยากมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาชะโดปลาช่อนปลากระสูบนะ ยังไม่รอดเลยนะเทิงนะ โอเควันนี้ เราจะ หาไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะไซส์เล็กๆเราจะไม่วิทนะครับผม เราจะวิทเฉพาะไซส์ใหญ่ๆนะครับผมโอเค เริ่มมาละนะเทิง ความฮึดเริ่มมาแล้วครับผมไปลุยครับผม เฮ้ยมันจะกี้กัดด้วย อุ้ย เฮ้ยส่งไม่ทัน อุ้ยยู มีไซส์เว้ย เรียบร้อย นี่ครับผม วันนี้เราจะเล่นไซส์ใหญ่ๆครับผม ไซส์เล็กเราไม่เล่นนะครับผมนะ นี่ครับ ตัวที่สองของทริปนะ รอดแล้วนะเทิงนะครับผม ตัวนี้มันเป็นช่อนป่านะครับผมไม่ได้เป็น ปลาคอกนะครับผมนะผมขอเก็บนะฮะนะ นี่ ไข่เข้นครับผมไซส์สวยเลย นี่ครับ กัดสวยอ่ะนะ อือหือ รอดครับ เย็นเย็นนี่แดดออกเลยนะครับผมแดด มีแดดออกกัดดีเลยนะครับผมนะ สุดยอดรอดแล้ว ไซส์สวยครับ ตัวนี้นะตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ขีดได้นะครับผมนะนี่ โอ้โห อุ๊ยกัด โอ้ยอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห อย่างที่บอกนะ เราต้องการไซส์ใหญ่ๆนะครับผมไซส์เล็กเราไม่เอานะครับไม่เก็บนะฮะนะ ตัวนี้ก็ต้องปล่อยไปนะครับผมนะ มันจิ๊บจอยนะครับผมแบบนี้นะโอ้ นะ บอกแล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับผมถือเบ็ดออกมานะครับผมนะ ตีปลาช่อนน่ะรอดเลยนะครับผมนะ ถ้าจะไปตกปลาอื่นนะครับผม รอดยากครับผม <laughs> ไม่มีที่ให้เล่นนะครับผมนะก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็มีคนคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ้โหคลิปนะเทิงอ่ะ คลิปของผมอ่ะช่องของผมอ่ะคนติดตามหลักร้อยสนุกกว่านะเทิง เยอะเลย <laughs> ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมนะผมเฮ้ยที่นี่มันไม่ใช่ เอ่อ เอ่อแม่น้ำอูนนะไม่ใช่อ่างประแสด้วยไม่ใช่ขุนด่านนะครับผมไม่มีนะอืม ไม่มีนะครับผมนะ โอ้ยมีให้เล่นแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผมนะถ้าจะให้นะเทิงนะครับผม ออกทริปไกลๆนะครับผมนะ ไปเขื่อนนะครับผม ไปตีกระสูบเขื่อนนะครับผมนะ เออต้องขอบอกนะ เอ่อ ยัง ไม่ไปดีกว่านะครับผมเพราะว่าโอ้ยภารกิจนะเทิงเยอะมากนะครับผมมาเล่นทริป เบาๆแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเราไม่มีผู้สนับสนุนขนาดนั้นนะครับที่จะ ไปทริปไกลๆนะครับผม ก็ต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะ เคยทำคลิปแล้วนะครับคลิปแบบโอ้โห คลิปใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมนะ คลิปเท่ๆนะครับผมนะก็ปรากฏว่าคนดูมัน ไม่ตามเป้าเลย <laughs> นะสู้ทำคลิปแถวๆบ้านๆแบบนี้ดีกว่านะครับผมนะ ก็ไม่ต้อง ใช้ทุนน้อยนะครับผมนะเวลาของเราก็มีจำกัดด้วยนะพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานละนะ ได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะครับผมเลี้ยงลูกด้วยนะครับ ก็เลยขอเอ่อออกทริปใกล้ๆบ้านแล้วกันนะครับผมนะทริปที่มันหวือหวาหรูๆหราๆนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม ก็ ยังไม่มีนะครับผม <laughs> โอเค อุ้ยกัด อือหือ อือหือ โอ้ไซส์เล็กครับผม ไม่ใหญ่ครับ ก็ ไซส์ ดื้อเลยนะครับผมนะ สองขีด <laughs> นะครับผมนะก็โอ้โห ออกมากัดนะครับผมนะไซส์นี้ขอปล่อยนะครับผมนะ นะ ห้าขีด up นะครับผมถึงจะเก็บนะครับผมนะโอเคนะครับตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับผมนะบอกแล้วที่ปลาช่อน ไม่พลาดครับผม เพราะว่ามันมีที่ให้เล่น ทุกฤดูนะครับผมทุกที่นะครับหาง่ายมากนะครับผมนะ ไม่เหมือนทริปชะโดทริปกระสูบนะครับผมนะที่หา ที่ตกยากนะครับผมนะปลาช่อนเนี่ยตกง่ายมากนะครับผมโอเคไป อือหือ รอดเลย อุ้ยกัด อือหืออยู่ครับผม ไซส์นี้อีกแล้ว ไซส์นี้เก็บได้นะครับผมนะ แต่ผมยังไม่เอาดีกว่านะ นะ ถือว่าไซส์สวยเลยนะครับผม ประมาณสองสามขีดได้ตัวนี้นะ ก็ <laughs> ไม่เอาครับผมขอปล่อยแล้วกันนะอือหือ ออกมากัดเลยนะครับผมนะบอกแล้วทริปปลาช่อนเนี่ย ไม่เหี้ยวนะครับผมนะอือนี่ฮะ โอ้โห ก็มาดิครับ ไป อือรอด โอ้ เหนื่อยเลยทริปนี้ทริปนี้รอดแห้ว แล้วก็ได้เหยื่อคืนครับผมนะ เหยื่อที่น้าเทิงทำติดเมื่อ เอ่อ หลายเดือนก่อน โอ้ยยังอยู่ดีเว้ย เหยื่อเจนวันของ Fishing Easy อ่ะ หมานมากนะ ทำหลุด หลายเดือนละนะ โอ้โหตากแดดตากฝน ยางยังดีอยู่ครับผมนะ ผมจำได้โอ้โห เกือบสองเดือนอ่ะ มันติดอยู่ตรงปลายยูคาครับผมนะ โอ้พอดีเจอ ไม้นะ ก็เลย จัดเลยนะครับผม อืมได้ละได้คืนครับผมนะ นี่ฮะกบยางเจนวันนะ นึกว่ามันจะฉีกนะนึกว่าจะเปื่อยยุ่ยนะครับผมนะใช้ได้อยู่อ่ะนะ เจนวันของ Fishing Easy โอเคเลยนะ ได้เหยื่อคืนแล้วก็ รอดแห้วด้วยนะหมานด้วยนะทริปนี้ โอ้สุดยอด โอ้โห เจ๋งเลย ยังใช้งานได้อยู่เลยเนี่ย อืม เหยื่อ เนื้อยางดีมาก โอ้โห ติดอยู่ปลายอะครับผมไปต้นยูคานะ สองเดือนน่ะนะ นะเทิงมาออกทริปเอ่อ ตีกบยางอะนะ ก็ไม่ได้คลิปกลับบ้านก็เสียเหยื่อนะครับผมนะ วันนี้เจอไม้ก็เลย เอ่อ จัดเลย ขอคืน ได้ครับผมนี่ครับโอเครอดไป อู้ รอดแห้วเลย โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทริปแล้วนะครับผมนะหลังจากที่แห้ว สองวันติดนะครับผมนะ วันหยุดด้วยนะครับผมนะไปไกลเลยนะครับทริปนี้หนองหลวงนะ แล้วก็มา ตามหาชะโดกระสูบแถวๆใกล้ๆบ้านนะครับก็ยังแห้วนะครับผมนะ มารอดด้วยทริปปลาช่อนนะครับผมนะเพราะว่ามัน มันมีทุกฤดูนะครับผม ที่ไหนก็มีให้ตกนะครับผมนะทริปนี้ก็เลย ผลงานก็ได้ปลาช่อน ไซส์สวยกลับ ไปฝากที่บ้านหนึ่งตัวครับผมนะ ตัวเล็กๆก็ขอปล่อยนะครับผมนะก็ ช่วง ต้นทริปของปลาช่อนก็เจอคอกนะไซส์ใหญ่เลยนะครับก็ขอปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกแล้วกันนะครับผมนะโอเคทริปนี้ถือว่านะเทิงหมานครับนะ ได้เหยื่อคืนด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับทริปนี้ สวัสดีครับ รอดเลย พลังใบ ทำให้ฮึด ไปแล้วครับ